บ้านกดวิวาท บ้านไร่ บ้านเพลิงหลง ตำบลงิ้ว ตำบลตูม อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เพื่อถวายให้เป็นศาสนสถานแห่งมรณานุสติ การนี้นำโดยพระธรรมวรนายก อดีตเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ที่ปฏิบัติหน้าที่เจ้าคณะจังหวัดยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ถึง 38 ปี แม้หมดวาระหน้าที่การปกครองทางคณะสงฆ์แล้ว แต่สายเลือดพุทธบุตรไม่ได้สิ้นไปด้วย พระเดชพระคุณยังคงขวนขวายเผยแผ่ธรรมตามคำสอน สร้างเสนาสนะสัปปายสถานแห่งนี้ จวบจนได้รับวิสุงคามสีมา ในนามว่า วัดพระธรรมวรนายก